สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ รายการ <laughs> อะไรไม่รู้ <laughs> ก็วันนี้ เป็น EP ที่2แล้วนะครับ ก็จะมาทำการสุ่มของนะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า ก็ นี่เลย มันจะเป็นกิจกรรม นี่ อันนี้นะ มันมีทั้ง มันเป็นกิจกรรม ของกินอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นคืออะไร แต่เราแล้วไปอ่านแบบนะกิจกรรม นี่ ใช่ปะ นี่ เข้าร่วมกิจกรรมและหมุนวงล้อเพื่อ รับรางวัล อะไรอะเชือกถักจีน และรางวัลสกินสุดพิเศษ ทีม ชาบูกลับบ้าน อ๋อ นั่นเป็นชาบูเหรอ นี่เหรอ เป็นชาบู นึกว่าแกง นึกว่าเป็นแกงพวกแบบ แกงส้ม แกงอะไร <laughs> นี่นะครับ นี่นายจิงเจลเนาะ นี่ก็ทิบูรอน เอ๊ะ ฟาริงพูดผิด <laughs> ทิบูรอนเอ๊ะ ทิบูรอนมาเป็น ลูกซองไม่ใช่เหรอ นี่นะครับ นี่ชุดผู้ชาย อุ๊ย เท่มากอ่ะ อุ๊ย เท่จริง นี่เป็นกางเกง รองเท้า ว้า เท่อะ มาดูชุดผู้หญิงกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ข้างหลังคือแบบ อุ๊ย ซูมได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ อุ๊ย โชว์ขาด้วย นี่ อู้ น่ารักมากเลย โคตรน่ารักอ่ะ ใส่แว่น โอ้โห โอ้โห เท่เท่ นี่ใช่ไหมชาบู ชาบูใช่ปะ <laughs> รูปเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูกิจกรรมกัน ว่า อ่านไม่ออก พอดีไม่เก่งภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก นี่ครับ นี่น่าจะเติมประมาณเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนผมค่อยไปดู เดี๋ยวผม มาบอก อีกที ก็มาดูแลกเปลี่ยน 6 40 40 50 เราตอนนี้เรามี5นะ ตอนที่ผมไปเรียนผมก็ลองมาสุ่มดูอ่ะ <laughs> อุ้ยแต่ว่าดาวแล้ว ถ้าเป็นดาวสงสัยจะหมุนอันนี้ได้หรือเปล่า แบบมันจะสุ่มในนี้หรอ เดี๋ยวผมลองมาดู นี่ เนี่ย ไอเทมแรกสุดคือรถนะครับ หมูรถแบบ คงน่าจะน่ารักนะ แบบเหมือนเต่าอ่ะ รถเต่าอ่ะ นี่นะครับ ที่เรารู้ว่าผมอยากได้ชุดผู้หญิงให้ครบ ถึงจะไม่ได้รถผมว่ายากอ่ะ ส่วนใหญ่ผมจะเอาแค่ ชุดผู้หญิงดีกว่าเนาะ ชุดผู้หญิงกางเกงอะไรเงี้ย ถ้าแบบได้ สมมติถ้าได้หมด โอเค ก็จะดี ถ้าได้หมดปุ๊บผมก็จะได้ไปเอาแบบ แต่จริงเจลไม่ work อ่ะ เพราะว่าผมก็มีจริงเจล อันนี้ไปแล้ว ผมเลยแบบ เฮ้ย มันก็ไม่โอเคอ่ะ ไม่ แต่มันก็สวยอยู่นะ แต่ ผมว่าอันเก่าดีกว่า <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูนี่ นี่ นี่นะครับ นี่ก็24 60เนี่ยผมก็จะเอาเนี่ยหมดเลย ที่รู้อันนี้น่าจะประมาณ150นะน่าจะ150เดี๋ยวผมลองไป ดูนะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะ แต่น่าจะเป็นแบบเทียบอัพอันนี้หรือเปล่าอัพ วะกด น่าจะเป็นที่อันนี้เปล่าใช่ใช่ใช่ นี่ ถ้าให้กินอาหาร ปุ๊บมันก็จะบวกอันนี้ขึ้นแต่ไม่รู้เท่าไหร่ อุ๊ยอีกแป๊บเดียวก็จะได้นะละอันนี้อะไรอ่ะ ต้องกินอันเล็กก่อน30 อันโอ้ มันไม่มีอันเล็กก็เตเมื่อกี้มันไม่มีอันเล็กหรือมันมีวะ ดูกัน มีอันเล็กไหมวะ ถ้ามีอันเล็กก็ดี เฮ้ย ไม่มีว่ะ โถเสียดายอันนี้ก็ส่วนไอเทมพวกไอกลมือนี่ก็คือแบบว่าเอาไปอัปเกรดปืนกลเล็กได้นะครับ ปืนกลเล็กตอนนี้ผมเวล4แล้ว นะฮะ ก็โอเคผมก็จะมาทำการสุ่มเนาะแต่ผมขอไปเติมแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา อีกทีนะครับ ก็นี่พี่ก็ได้เติมไปแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะบอกว่ามันมีราคาเท่าไหร่บ้าง ที่พี่เติมไปนะ ก็ งบนะงบพี่ก็มีประมาณ500ก็ เติมไปแล้วนะก็นี่ที่พี่ได้ไปก็คือมี นี่เลย พี่เอาอันนี้ไปนะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้พี่ก็จัดไปไม่รู้ <laughs> จัดไปทำไมก็นั่นแหละจัดไปเถอะอันนี้ก็ อันเหรียญนะเหรียญ10อันเนี้ย คูปอง นะฮะแล้วก็ นี่เลยเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปภาพให้นะว่าเป็น ราคาเท่าไหร่ ก็ ราคาก็ นั่นเลยแบบ89อะไรนี่แหละ ขึ้นภาพมา โอเค โอเคนะโอเคแล้วนะโอเค ก็ ทุกคนเข้าทุกคนก็เห็นแหละ <laughs> มันเป็นของไทยมันก็จะขึ้นของไทยแล้ว ถ้าเป็นของต่างชาติก็ขึ้นตามไอ้ภาษาอังกฤษเลยก็อันนี้ คือเป็นอาหารนะคือพี่จะบอกว่า พี่ดวงแบบไม่ดีเลยอ่ะ พี่ดวงไม่ดีเลยคือแบบอันเนี้ย พี่ได้น้อยมากทุกคน อันเนี้ยคือแบบได้น้อยมาก ได้น้อยจริงเดี๋ยวพี่ขอไปอัปเกรดกันนะ โอ้โหแบบ ไม่ให้เลยอ่ะแบบ ให้น้อยมาก โอเคครับตอนนี้มีทั้งหมด87นะพี่ขอแคปไปก่อนโอเค87มาดูกันนะครับว่าพี่จะมีเท่าไหร่แล้วก็มีอันนี้400แต่ว่าส่วนใหญ่พี่ว่าพี่จะไม่ใช้อ่ะพี่จะลองอันนี้ก่อนนะโอเคครับเริ่มเลยนะ รอบแรกครับ ได้การันตีชัวร์แต่ไม่รู้เป็นอะไร ได้โอ้รองเท้าครับ save มาเลย โอ้อย่างนี้เหรอเกินไปอ๋อแต่มันถ้าได้ดาวปุ๊บมันก็จะเริ่มหนึ่งใหม่เหรอเออดีดี ดาวได้ปะอุ้ยดาวจริงดาวจริง พลิก <laughs> ได้พลิกกับโอ้ อุ้ยหกอัน อุ้ยแต่มันสูงขึ้นว่ะ โอ้โห เกินอ่ะอุ้ยพี่ว่า โอกาสน้อยเลยอ่ะตอนนี้มี27แล้วอ่ะพี่ว่าชุดผู้หญิงจะได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุดผู้หญิงเหรอชุดผู้หญิง กางเกงผู้ชายทุกคน เจ็บปวด เฮ้ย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  อุ้ยทีมบูลอน โอ้โห ทำมาจิตใจเราดี เกินไปปะ โอ้โหมันเริ่มทุกคนครับมันเริ่มเร็วแล้ว ตอนนี้มีแต่ โอ้ยตังค์ไม่พอ โอ้คือแบบ เกินไปอ่ะ ทุกคนครับ ชุดผู้หญิงคือแบบ โอ้แต่แบบได้ยากมาก ตังค์ไม่พอนะครับทุกคน นี่มีตั้ง อันละ10ก็นี่แหละได้แค่นี้แหละ ชุดผู้หญิงอันนี้41โอ้โหดูทุกคน อ๋อนี่เป็นสีทองเอ้ยสีม่วงด้วย แย่มากแต่คือประดับสวย โอเคผมก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะทุกคน ความเกลือเรา บ๊ายบายครับ